สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำที่สวยนะคะ เป็นที่ติดชายทะเลค่ะ อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอท่าศาลา หาดบ้านเลาะค่ะ ตรงนี้จะไม่ไกลจากวัดไอ้ไข่นะคะ อยู่ห่างจากวัดไอ้ไข่ประมาณ 30 นาทีค่ะ เดินทางสะดวกนะคะ ก็ห่างจากสนามบินประมาณ 20 นาทีค่ะ แล้วก็ไม่ไกลจากมหาลัย แล้วก็โลตัสนะคะ ด้านหน้าจะติดถนน ด้านหลังจะติดทะเลค่ะ หน้ากว้างประมาณ 60 เมตร เนื้อที่ 1 ไร่ 2 งาน 77 ตารางวานะคะ ขนาดกำลังพอดี เหมาะสำหรับทำรีสอร์ท บ้านพัก หรือว่าจะเก็บไว้เพื่อการลงทุนดีมากๆเลยนะคะ เพราะตอนนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชบูมมากๆ บูมที่สุดค่ะ แล้วก็แปลงนี้นะคะ ราคาจับต้องได้เลยค่ะ ราคาเพียงแค่ 4,900,000 บาทนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรที่อยู่ใน YouTube ด้านหน้าได้เลยค่ะ